เจมส์ ฮาเวลส์ ชายชาวอังกฤษที่เผลอทิ้งฮาร์ดดิสก์ที่บรรจุบิตคอยน์จำนวนมหาศาลไปอย่างน่าเสียดาย เรื่องราวของเขาเป็นที่โด่งดัง และเป็นอุทาหรณ์สำคัญในโลกของคริปโตเคอเรนซี ฮาเวลส์ ซึ่งเป็นวิศวกรไอทีได้ทำการขุดบิตคอยน์ในช่วงแรก ๆ ที่สกุลเงินดิจิทัลนี้ยังไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลายนัก เขาเก็บสะสมบิตคอยน์ได้ประมาณ แปดพัน เหรียญไว้ในฮาร์ดดิสก์ลูกหนึ่ง เหตุการณ์ที่เป็นตำนานนี้เกิดขึ้นในปี สองพันสิบสาม เมื่อฮาเวลส์กำลังทำความสะอาดบ้าน และได้เผลอทิ้งฮาร์ดดิสก์ลูกดังกล่าว ไปพร้อมกับขยะอื่นๆ โดยไม่รู้ว่าในนั้นมีขุมทรัพย์ดิจิทัลมูลค่ามหาศาลอยู่ กว่าที่เขาจะนึกขึ้นได้ ฮาร์ดดิสก์ลูกนั้นก็ได้ถูกนำไปฝังกลบที่บ่อขยะในเมืองนิวพอร์ต แคว้นเวลส์ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ฮาเวลส์ ได้พยายามทุกวิถีทาง เพื่อที่จะขออนุญาตจากสภาเมืองนิวพอร์ต ในการขุดค้นบ่อขยะเพื่อตามหาฮาร์ดดิสก์ที่หายไป เขายื่นข้อเสนอต่างๆมากมาย รวมถึงการเสนอส่วนแบ่งจำนวนมากจากมูลค่าของบิตคอยน์หากค้นพบ แต่ก็ได้รับการปฏิเสธมาโดยตลอด เนื่องจากความกังวลด้านสิ่งแวดล้อม และปัญหาด้านกฎระเบียบ เรื่องราวของเขากลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลก และมูลค่าของบิตคอยน์ที่เขาทำหาย ก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างมหาศาลตามกาลเวลา ทำให้การสูญเสียของเขายิ่งน่าเสียดายมากขึ้นไปอีกล่าสุดในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา มีรายงานว่า ฮาเวลส์ ได้ยุติการค้นหาเป็นที่เรียบร้อย และได้เปลี่ยนแนวทางการต่อสู้ โดยจะหันไปใช้วิธีการแปลงสิทธิ์ในความเป็นเจ้าของบิตคอยน์ที่สูญหาย ให้เป็นโทเค็นดิจิทัล แทนการขุดค้นบ่อขยะต่อไป ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขายังไม่ยอมแพ้ในการทวงคืนสมบัติของเขา